สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้ไม่ค่อยมีเสียงไม่สบายนิดหน่อย ก็วันนี้เราจะมาเกาะกระแสดัง ให้ทายอะไร หนึ่ง สอง สาม Gwiyomi โอเค เดี๋ยวเรามาดู Gwiyomi กันเนาะ เราก็เต้นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แบลไม่ค่อยเป็นด้วย โอเค โอเค เดี๋ยวลองมาดูดีกว่าเฮ้ยจะสู้เขาได้ไหมอ่ะ
끼끼귀요미 끼끼귀요미 초코머핀 한 조각 시켜놓고 고소한 우유 한 잔을 기다려요. 오빠하고 나하고 꼭 마주 앉아서 서로 손바닥 위에 예쁜 낙서를 하죠. 한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 일 더하기 일은 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 끼끼 귀요미, 끼끼 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은 귀요미, 난 귀요미. 한눈 팔지마 누가
ก็แค่เนี้ยเต้นมัวๆเต้นไม่ค่อยเป็น แล้วก็เต้นไม่ค่อยเป็นจริง เราเข้าไปอาบน้ำแล้วดีกว่า เนาะหน้าโทรมมากเอาดิโอ๊ยเดี๋ยวหาว่าโกหก หาว่าตอแหลอีก โทรมจริงๆโทรมจริงๆ คือ คือช่วงนี้นอนดึกด้วย ถ้าไม่ได้ลองลองพื้นแปะใต้ตานี่คือแบบ พัง โอเค เข้าไปแล้ว อันยอง